สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าวันนี้วันที่7วันที่7ของการเข้า ปริวาสกรรม วัดป่าจิกเราเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ที่พักของพระสงฆ์ ที่เขาปริวาส เมื่อคืนมาถ่ายตอนทำวัดเย็นโหหนาว เช้านี้ก็หนาวมาก เช้าเย็นเย็น เย็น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 มาก
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร
มาแต่จักโมง
ผู้ทำกาละล่วงไปแล้วเป็นต้น
มาแต่จักโมงเจ้าน่ะ
มาเช้าอยู่แล้ว
เออไม่
ถ้าท่านตกทุกข์
เช้าโอ้ขี่รถมาบนหนาวจันๆเลย
พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ไป
ขอกุศลผลบุญส่วนนี้ จงเป็นอุปนิสัย จงเป็นปัจจัย ซึ่งทานพระนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยเถิด สาธุ
ด้านนอก จัดเตรียม ยกประเคนอาหารให้พระเจ้าหน้าที่เด้อ แกซีนพลาสติกแกอย่างออกเรียบร้อยยกประเคนเป็นลำดับลำดับยกทุกชิ้นนะ ทุกถาดทุกภาชนะเขาแกพลาสติกซีนอาหารถนอมอาหารออกแล้วเขาก็ยกประเคนทุกชิ้นทุกชิ้น ไม่ยอมเท่ากันเนี่ยไม่หนุ่มอยู่ ต้องไปตั้ง
แม่
เอายกกล้องเข่า
บ่ต้องเกิน
จับ ประเคนประเคน ประเคนภัตตาหาร จับ เอายก
อันนี้แม่
ยกกองเข่ายกข้าว
ยกถาดขึ้น ยกถาดสินะถาดพี่ ยกตัดจับตัวนี้ย่อขึ้น
ย่อขึ้น
ก็ย่อเอา
สองมือเอา
เอาสาธุเอาพอ
สาธุ
เอาตัวนี้แม่
ยกเอายกขึ้น สาธุ
เอาแล้วๆครับ
สาธุเอาให้ตู้ยกสาธุ
เอาจับขึ้นไหม คงหนักเนาะ
สาธุสาธุ
สองข้างสองมือใช่ไหมยกขึ้นยกขวบ แป๊บนึงเด้อ อ่ะ คือติดตู้เนาะ เอาไปยังค่อยหาเฮ็ดแม่ โอ้นะ
สาธุเอาไม่ตู้สาธุ สาธุบุญนำกัน สาธุบุญ
ตำบักหุ่ง
อะไรว่าสาธุ
สาธุ
สาธุ ตำบักหุ่ง
สาธุ
<laughs> สาธุอาหารหลักเด้ตำบักหุ่ง
สาธุ
เอาถ้วยนี้แม่ ถ้วยนี้
สาธุ
เอา
สาธุ สาธุ
วาง จับ
สาธุ
วาง เอาหมอน หมอน เอายกขึ้นวาง วาง วาง เอาไปนั่ง
ถวายภัตตาหารแล้วก็เป็น ขนมขบเคี้ยวเป็น snack เป็นโก๋แก่เพราะว่า snack ขนมเป็นน้ำ น้ำลำไย พระลูกกรรมที่เข้าปริวาสท่านก็จะ เดินมารอเราก็จะต่อแถวเดินมา มีบรรยากาศ ของวันที่7ถ่ายเพื่อนๆดู วันที่7วันที่7อันนี้ถวาย น้ำ วันนี้ถวาย ปัจจัย ร่วมสมทบทุน ซื้ออาหารเลี้ยง พระภิกษุสงฆ์ที่เข้าปริวาส แล้วก็เลี้ยงญาติโยม ที่เราเห็นเป็นอาหารถาดอะไรก็ รวมกัน คุณยายถวายน้ำ
นะข้างนอกก็ประเคนเรียบร้อยเนาะ ต่อไปจะได้ทำวินัยกรรมเรื่องภัตตาหารสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเกพันเตสังโฆชานาตุ อายังปฐมภาโคเถระสะปาปูนาติ อวเสภะอวเสสาภาคาอัมหากันเจวะปาปูนันติภิกขูนันจะคหัตถานังยะถาสุขังปริพุนชันตุ ธรรมะสวัสดี ขอความเจริญในธรรม ความผาสุกทุกๆประการ ความสดชื่นแจ่มใส ความเบิกบานแห่งจิตใจจงบังเกิดมีแก่ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่าน วันนี้พบเจอกัน ในวันพระวันธรรมสวนะ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม ซึ่งเป็นช่วงของงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมของหมู่คณะครูบาอาจารย์ วันนี้ก็เลื่อนเข้าไปวันที่ 6 แล้ว ของงานประพฤติปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์ปีนี้ จำนวนพระสงฆ์ ทั้งหมด 37 รูปด้วยกัน มากกว่าปีที่แล้ว เป็นงานขอ เราก็ยังคงดำเนินการไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 20 จะเป็นวันสุดท้ายท้ายสุด แต่นี่ก็เดินทางมาครึ่งใกล้จะครึ่งแล้ว ใกล้จะครึ่งทางแล้ว วันที่ 20 เป็นวันสุดท้าย งั้นแต่ละวันแต่ละวันก็จะมี หมู่คณะญาติธรรมญาติโยมผู้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศล เป็นเจ้าภาพหลักในการถวายภัตตาหารบ้างเป็นเจ้าภาพ ร่วมในการถวายภัตตาหารบ้าง พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล อย่างวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับพระอาจารย์เกรียงไกรกันตปัญโย วัดป่าโพชัย พร้อมคณะญาติธรรมจากอเมริกา ประกอบไปด้วยนางยุวดีแว่นแพง นางปวีนาซัมเมอร์ นางอาทิตยาแอนเดอร์สัน แล้วก็โยมพี่น้องบ้านโพชัยทุ่งใหญ่ ของพระอาจารย์เกรียงไกรท่านเนาะ ตลอดถึงเราท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้แหละ ซึ่งก็มีหลายท่านหลายคน อนุโมทนาบุญกับแม่คำพันธ์พงสุวรรณทำบุญอุทิศให้หลวงปู่ใบมาเงาแม่น้อยมาเงาพ่อถาดพงสุวรรณ พ่อถาด พงสุวรรณ พ่อกาด โอ้พ่อกาดวงพงสุวรรณ ก็ขอบุญนี้กุศลนี้จงสำเร็จแก่ ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายเหล่านี้เนาะอนุโมทนา แล้วก็ขออนุโมทนากับบุญกับ พ่อบุญเกิดช่างคำพร้อมครอบครัว จากบ้านปากดง อนุโมทนา บุญกับเด็กหญิงนัชชาคำสุขดี เด็กชาย เจตนิพนธ์สิริแสนพร้อมครอบครัว อนุโมทนาบุญกับนางสำลีวิชัยชาญนายบุญส่งนนยโส นางอนงมนตรีนางบรรจงนนยโสนางวันไยสนพาโคกพรม นางสุ บันนนยโส น้ำดื่ม12แพ็ค อุทิศบุญให้แก่พ่อสุขแม่จัน นายกองพันนางรัตนาก็ขออนุโมทนาขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายเหล่านี้ อนุโมทนาบุญกับแม่เต้าทัชนะ แม่เขียวโมกไทยสงฆ์พ่อประจักษ์บุตรกูล แม่นาพาโคกพรม นายอัคคเดชโพธิระเดา แม่ชวีเย็นดีพร้อมครอบครัว นายวัชรมนพูดดีนางพิกุลพูดดีพร้อมครอบครัว แม่จำปีเหล่าพิโยม แมว ได้ถวายปัจจัยมาร่วมทั้งหมด 5,400 บาทอนุโมทนา แล้วก็เด็กชาย หยอง เจ็ดตัวอย่างนี้ ขนาดตัวบักง่ายด้วย กันธาดา กันธาดาบุรีเพีย โอ้ กอไก่ตัวบักใหญ่นี้อ่านบอกอยู่ที <laughs> ยอง อนุโมทนาบุญกับชายกันธาดาบุรีเพียเนาะ แล้วก็พ่อเข็มทองแม่คำผุนหยุยนาดงแม่เจี๊ยบน้องเมย์น้องก้าวพร้อมครอบครัว อนุโมทนาบุญกับนายอนุพงษ์พาโคกธมอุทิศให้พ่อบุญละพาโคกธมขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ดวงจิตวิญญาณท่านเหล่านี้ แม่ดวงใจสิงสาธรบ้านหนองบัว ผักตกอำเภอหนองหานพร้อมครอบครัวอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับนางสาวรัตติยาสิงสาธรพร้อมครอบครัว นางคำไมนายแฮม ทนายเวรนะขอให้ท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งบุญที่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ ดังที่เราท่านทั้งหลายได้เดินทางมาทุกวันทุกวันนั่นแหละ บางคนก็มาทุกวันบางคนก็ มา วันเว้นวันหรือนานๆวันมาครั้ง ก็มีภาระหน้าที่ ประกอบด้วยอากาศช่วงนี้ ก็เย็นเป็นพิเศษ เราท่านทั้งหลายก็เดินทางมาร่วมให้เรารู้เหตุรู้ผลของการงาน นะ ว่าทำแล้วผลจะเกิดเป็นแบบนี้แบบนี้ นะ ก็พิจารณาดูกิจการใดก็แล้วแต่การกระทำใดก็แล้วแต่ถ้าทำลงไปแล้วประพฤติปฏิบัติลงไปแล้ว สุขกายสบายใจไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั้นสิ่งนั้นควรทำ สิ่งนั้นควรประพฤติ แต่สิ่งใดก็ตามที่เราลงมือประพฤติปฏิบัติไปแล้วเดือดเนื้อร้อนใจทั้งตนเองและผู้อื่นมีความเดือดร้อนในภายหลังสิ่งนั้นไม่ดี ไม่ควรถือปฏิบัติควรละควรวางออก นี่เรียกว่ารู้เหตุรู้ผล รู้ตนคือรู้จักตนเอง สำรวจตรวจสอบตัวเอง ว่าวันนี้เราเป็นอยู่อย่างไร ประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาได้มากน้อยเพียงใด หรือกิจการงานอย่างใดที่ค้างอยู่ รีบทำรีบชำระ นะสิ่งไหนที่มันไม่ดีรีบ สละละวางออก สิ่งไหนที่มันดีควรสร้างควรเสริมควรรักษา นี่เรียกว่ารู้จักตนเอง นะรู้จักตน นะทั้งตนภายนอกและตนภายในงานภายนอกงานภายในนี่รู้จักตน ในประการต่อมารู้จักประมาณ คือประมาณในตนนั่นแหละ เมื่อรู้จักตนแล้วก็ต้องรู้จักประมาณ ประมาณในฐานะของตนเอง ประมาณในกิจการงาน ประมาณในการประพฤติปฏิบัติธรรมว่าอย่างไหนมันยิ่งมันหย่อน สำรวจตรวจสอบให้มันพอดีพอดี ไม่มากเกินไปจนเคร่งเครียด ไม่น้อยเกินไปจนเกียจค้าน เนี่ยพิจารณาดู รู้จักตน รู้จักประมาณ เนี่ย พิจารณาดู และลำดับต่อมารู้จักกาล กาลในที่นี้หมายถึงกาลเทศะ ว่าการนี้เวลานี้ควรทำอะไร ควรพูดอะไร ควรคิดอะไร นะ เรียงลำดับเหตุการณ์ เรียงลำดับความสำคัญของข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าว อันไหนที่มันสำคัญมีเหตุต้องทำเฉพาะหน้า รีบขวนขวายรีบทำไม่ให้มันค้างๆ รู้การรู้ นะ จาก ประพฤติปฏิบัติ นะ เรียงลำดับความสำคัญ กิจการในชีวิตของตนเองให้ได้ นี่เรียกว่ารู้จักกาล แล้วรู้ข้อที่6รู้จักชุมชน นะ ชุมชนสังคมเนี่ยถ้าเราไม่รู้จัก เราจะอยู่ลำบากนะ เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ นะ ชีวิตของเราได้อย่างราบรื่นได้ เราต้องรู้จักชุมชน รู้จักสังคมว่าสังคมนี้มีวัฒนธรรมประเพณีแบบไหน มีข้อปฏิบัติอย่างไรเนี่ยเราต้องรู้นะ รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีข้อปฏิบัติกฎกติกามารยาทในสังคมนั้นๆเนี่ยต้องเข้าใจบริบทโดยรวมของสังคมนั้น ต้องเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเราจะอยู่ลำบากเลย เพราะเราไม่เข้าใจ ถือปฏิบัติก็ยาก ถือปฏิบัติก็ลำบาก และประการสุดท้ายรู้จักบุคคล เมื่อรู้จักชุมชนแล้วก็ต้องรู้จักบุคคลในชุมชนนั้น นะ ว่าเขาเป็นคนแบบใด ประพฤติแบบใด อยู่แบบใด เรารู้จักการ รู้จักชุมชน และบุคคล เมื่อเรารู้ในสิ่งเหล่านี้ เราจะสามารถบริหารจัดการ นะ ชีวิตเรา การงานเรา นะ ครอบครัวเรา สังคม ได้อย่าง สงบ ราบรื่นเป็นอันดีนะ แล้วก็จะมีแต่ส่งเสริมกันวันนี้ เพราะต่างคนต่างเข้าใจ เมื่อเข้าใจกันแล้วบริหารจัดการได้อย่างดีแล้วนี่ มันจะมีแต่ส่งเสริมกัน ส่งเสริมกันยิ่งเจริญยิ่งงดงามไปเรื่อยไปเรื่อย ปัญหาและอุปสรรคก็ลดน้อยถอยลง หรือไม่มีเลยเนี่ย เพราะอะไร เพราะรู้ซึ่งข้อปฏิบัติอันดีงาม นั้นบัณฑิตทั้งหลายถือปฏิบัติแบบนี้ นะไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนๆสมัยไหนยุคใดสมัยใดหากบัณฑิตยังถือธรรมทั้ง7ประการนี้ประพฤติปฏิบัติอยู่เขาก็ยังชื่อว่าเป็นบัณฑิต เป็นผู้ที่ พัฒนาตนเองนะสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และก็นำไปสู่กุศลธรรมอย่างอื่นด้วยพัฒนาสติปัญญาศรัทธาความเพียรอบรมบ่มอินทรีย์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมขั้นสูงเข้าไปด้วย เหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายถือปฏิบัติแบบนี้ นะอาศัยธรรมหมวดเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละค่อยๆขยับพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปไปสู่กุศลธรรมอันละเอียดอันประณีตจนพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะอาศัยเหตุแห่งธรรมเบื้องต้นธรรมของสัตบุรุษนี่แหละ ในการฝึกหัดพัฒนาตัวตนของพระองค์เองนะนั้นเราท่านทั้งหลายให้ถือปฏิบัติแบบนี้ เมื่อมี ศีลมีธรรมมีกุศลอันดีแล้วแม้เราจะ ยุ่งยากขนาดไหนประสบทุกข์มากน้อยเพียงใด ใจของเราจะตั้งมั่นอยู่ จะดีงามอยู่ จะสงบอยู่ สามารถที่จะ ดำเนินอยู่ดำเนินไปได้อย่าง งดงามใน วัฏสงสารนี้กระแสชีวิตของเราจะประกอบไปด้วยแต่ความสุขความเจริญนะไม่ประสบทุกข์นะ ทุกข์ขนาดไหนก็มีความสุขได้ เพราะใจมันดีใจมันงาม นะใจมันแข็งแกร่งอาถรรพ์แกล้วกล้า นะ ดังนั้นวันนี้จึงถือโอกาสนำเอาธรรมะมาปรารภมาปฏิสันถาน ให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาร่วมกันในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเป็นผู้เดินทาง เป็นผู้สั่งสมอบรมซึ่งกายวาจาใจให้มันดีมันงามนะ เพื่อหวังประโยชน์โสติผล ในสัมปรายภพในวัฏสงสาร ฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายตั้งความปรารถนาถึงความสุขความเจริญนะผลอันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์คือพระนิพพานก็ต้องถือธรรมปฏิบัติธรรม นะอย่างที่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายพาประพฤติปฏิบัติ นะฉะนั้นวันนี้จึงถือโอกาสปรารภปกิณกะสารธรรมให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาร่วมกัน เพื่อยังสติปัญญาให้อาถรรพ์แกล้วกล้าล่าเริง ในกิจการงานทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาดีแล้วเนาะอนุโมทนาบุญกุศลคุณความดี ที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาสั่งสมอบรม ซึ่งทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลอบรมบ่มอินทรีย์ให้เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ขอบุญกุศลคุณความดีนี้จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะส่งเสริมอำนวยอวยชัยให้เราท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขปราศจากทุกข์ทั้งปวงรัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยาเตชะสา กตปุญญานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุ
สาธุ